เฮ้ยไม่ปามเว้ยไม่ปามเว้ยท่านผู้ชม ไม่ปามไม่ปามเร็ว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  เดี๋ยวมันจะหลุดแล้วครับ เอ้
คนรับเคราะห์ตามมานะครับ
สวัสดีครับผมพบกับ PAD Fishing Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมพามาปักเบ็ดไม้ไผ่อีกแล้วนะครับผมก็หลังจากปล่อยไป1คลิปนะครับก็ ท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับชอบนะครับผมเลยกลับมาทำให้อีกนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่หมายเดิมนะครับหมายหนองเรือนะครับดูบรรยากาศนะครับผม นี่ บ่อนี้อยู่หลังบ้านผมเลยนะ แต่ไม่เคยมาตกปลาปลาไม่ค่อยมีฮะปลาไม่ค่อยกินแล้วก็สวะใต้น้ำมันเยอะเห็นไหมครับคือเป็นป่าไม้เยล่าพวกเนี้ยเยอะเลยนะครับมันก็ ตกปลาไม่ค่อยดีนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาปักเบ็ดไม้ไผ่เหมือนเดิมนะครับผมไม้ไผ่เบ็ดไม้ไผ่คันละ4 บาทนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะใช้เหยื่อเนื้อวัวนะครับผมก็ ลองเอาเนื้อวัวปักเบ็ดไม้ไผ่ดูนะครับว่ามันจะได้ตัวหรือเปล่ามีน้าท่านหนึ่งนะครับแนะนำมาผมว่าเอ้ยมันน่าสนใจดีนะครับผมก็เดี๋ยวลองปักดูนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าไปลุ้นด้วยกันเลยนะครับผมไป จุดนี้เราจะปักไว้5คันนะครับแล้วก็ใช้เนื้อวัวเนาะลองดูนะครับเกี่ยวเหยื่อไว้ก่อนเลยนี่กันไกล จะได้ไม่ห่างกันไกล <laughs> นี่นะครับ จะได้ผลไหมเนี่ย
ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน
โอเคครับผมจุดนี้เราลงไป5หลังนะเดี๋ยวไปปักจุดเดี๋ยวไปปักจุดต่อไปกันนะครับผมไป
ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศ
ก็สำหรับหมายนี้นะครับผมเอาไส้เดือนมาด้วยนะเดี๋ยวลองไส้เดือนไว้สักหนึ่งหลังแล้วกันนะครับ ที่เหลือก็เนื้อวัวเหมือนเดิม มันจะได้ผลไหมวะเนี่ยเนื้อวัวท่านผู้ชม ก็ ไปตามลุ้นพร้อมกันเลยนะครับผม จะได้ปลาอะไร ทำให้นึกถึงบรรยากาศตอนเป็นเด็กนะครับมีคนคอมเมนต์มาวิถีชาวบ้านครับวิถีธรรมชาติชนบทก็เงี้ยครับ โอเค ก็ตอนนี้มือผมก็ดีขึ้นแล้วนะครับแต่ก็ยังเจ็บอยู่นะกระดูกมันยังประสานกันไม่ดีตรงนี้ยังบวมๆอยู่นะครับก็เดี๋ยวปักตรงนี้อีกหนึ่งตัว โอเคฮะตรงนี้ก็ปักเรียบร้อยแล้วลงไป5คันนะครับก็เดี๋ยวไปปักจุดต่อไปครับผม อันนี้เป็นแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับผมเนี่ยใครไม่เคยเห็นนะครับ นะไปต่อนะ โอเคนะครับตอนนี้ก็เราก็มาถึงจุดที่เราเคยปักเบ็ดไม้ไผ่ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ จุดนี้ที่เราได้ปลาเยอะๆนะครับก็เดี๋ยว ลองดูฮะจุดนี้เอาไส้เดือนลงด้วยนะครับ กันปาม <laughs> โอเคฮะไปปักเบ็ดกันเลยครับผม ตรงนี้ที่เราได้ปลาช่อนนะครับ ผมมาลองตีเหยื่อปลอมหมายนี้แล้วนะครับ ไม่ได้ตัว ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมอ่านทุกๆคอมเมนต์นะ ก็คอมเมนต์มาทักทายกันได้นะครับผม ปักห่างๆกันหน่อยนะครับ มีบางท่านแนะนำว่าให้ปักห่างๆหน่อยนะครับ นี่นะครับเนื้อวัวนะครับ ตรงนี้เราเคยได้ปลานิลใหญ่นะครับตรงนี้เอาไส้เดือนเนาะ โอเคตอนนี้เราเหลือ เบ็ดไม้ไผ่อีก6คันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ปักเบ็ดไม้ไผ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะ ดูบรรยากาศนะครับผม ก็ตอนนี้เป็นฤดูหนาวนะครับ มันจะมืดไวมากนะครับผม ก็ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ หวังว่าจะเป็นเช้าที่ดีของเราอีกนะครับผม ก็หวังว่า เนื้อวัวมันจะได้ผลนะครับ ไปลุ้นพร้อมกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมที่ติดตามผมอยู่ใน YouTube ตอนนี้นะฮะ ทุกคนมีผลต่อกำลังใจของผมมากเลยนะครับผมก็ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันไปไหน แล้วก็ขอบคุณที่ชอบคลิปวิดีโอของ PAD Fishing นะครับผม หวังว่าพรุ่งนี้เช้าจะดีนะ โอเคนะครับผมก็เจอกันพรุ่งนี้เช้า บาย สวัสดีครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้วนะผม เดี๋ยวไปดูผลงานจุดแรกกันเลยนะครับผม ไป ไม่รู้ว่าเนื้อวัวจะได้ผลหรือเปล่านะ ตื่นเต้นจังเลย เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยมาได้ว่ะ เหมือนน้ำดิ้นดิ้น โอ้ เนื้อวัวมีเหมือนเดิมเลยครับ เนื้อวัวไม่ได้ผลน่ะ ดูดิ เนื้อวัวมีเหมือนเดิมเลยครับ โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลยครับ เนื้อวัว มีเหมือนเดิมทุกคันเลยอ่ะ ท่านผู้ชม เนี่ย เนื้อวัวมีเหมือนเดิมเลยครับ เนี่ย โอ้โห ไม่ได้ผลนะครับ เนื้อวัว แย่ละ เนื้อวัวใส่ไปเยอะด้วย เอาเก็บเบ็ด 5หลังแรกครับ ไม่ได้สักตัว สุกละ เนื้อสุกละ ไม่ได้สักตัวเลย ไม่ได้เรื่องครับ เนื้อวัว จะปามหรือเปล่าเนี่ย โอเคเก็บเรียบร้อยแล้วครับ5 คัน สำหรับเนื้อวัวครับ ไม่ได้ผล ไปเดี๋ยวไปดู จุดที่2กันเลยครับผมโอเคฮะก็มาถึงจุดที่2แล้วนะครับ ก็ แม่งเหมือนจะไม่มีลุ้นเลยอ่ะ มีเหมือนเดิมเลยครับท่านผู้ชมครบทุกหลัง เก็บอย่างเดียวเลยโอ้วันนี้ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ เฮ้ย ไปรอลุ้นจุดเดิมดีกว่านะครับผมก็ จุดเดิมเรายังใส่ไส้ดงไส้เดือนไว้อยู่นะ
ป้าว่าใส่กุ้งอ่ะหนูลองกุ้งมาใส่
สรุปนะครับ เนื้อวัว2หมายแล้วไม่ผ่านนะครับ ไม่ได้สักตัวเลยปะ โอเคครับก็ตอนนี้เป็นหมายสุดท้ายแล้วที่เราจะฝากความหวังไว้นะครับ ก็ไปลุ้นพร้อมกันเลยไม่รู้ว่าจะปามหรือเปล่านะครับผม ตาระดับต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 ับ เพลงมา
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพามพาม
โอเคครับ จะไม่ลุ้นหรือเปล่านะครับโอ้ เอาไปดูกันเลยครับ
ใต้ก่อบัวน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนั้นเหมือนมันตึงๆนะ
เออ
อันนี้ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีนะครับ อันโน้นก็ไม่มี อันนี้มีเปล่า ดูตึงๆไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้อันนี้เหลือแต่ของ ท่านผู้ชมมันหลุดไปแล้ว เหมือนมันเอาไปพันแล้วมันหลุดไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นไส้เดือนนะ ป่ามแน่ๆเลยอ่ะ โอ้เงียบๆเฮ้ยหรือว่าจะมีคนมา ดูเบ็ดให้เราแล้ว นี่กับไส้เดือนนะครับ โหไม่กินอ่ะ ไปลุ้นกันต่อครับไป จะค่อยๆเก็บไปเลยเนาะ ไม่ต้องเสียเวลา
นุมาสายอะแดดมาออกอ่ะ
อันนี้กับไส้เดือนนะ นี่ตื่นสายครับ
เมื่อคืนหนัก
ยกของหนักยกของหนัก
แดกเหล้าอ่ะมึง
เฮ้ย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  เฮ้ย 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 เฮ้ยไม่ตามเว้ยไม่ตามเว้ยท่านผู้ชม ไม่ตามไม่ตามเร็ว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 
Run.
เดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ เฮ้ยได้หนึ่งตัวครับ ไม่ได้สักตัวเลย อะไรวะ โอ้โหปลานิลครับ เย้ โอ้โหไซส์สวยครับ ไซส์ประมาณ 2-3 ขีดได้ ก็ ไม่ปราบนะครับวันนี้เหมือนจะได้ตัวเดียว ก็โอเคฮะปล่อยไปบ่
อืม
เนาะ ก็ น่าจะได้ตัวเดียวนะครับผมก็เดี๋ยวลองไปเช็คข้างในอีกสักหน่อย ก็โอเคนะครับ ได้ปลานิลไซส์ประมาณนี้1ตัวนะครับประมาณ4นิ้ว ก็ปล่อยไปครับผมไม่ พอกินนะครับปล่อยไปฮะ เอ้า ไม่ยอมไปอยากไปด้วยเปล่า ก็โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ได้ปลานิลไป1ตัวนะครับแล้วก็เหมือนจะหลุดไป1ตัวเนาะผลสรุปนะครับเนื้อวัวนะครับไม่ได้ผลนะครับก็มันอาจจะกินที่อื่นนะครับแต่ที่นี่ไม่กินนะผมลองให้แล้วนะครับผมก็ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรดีๆนะครับก็บอกผมใต้คลิปเลยนะว่าจะเอาอะไรมาปักอีกนะครับผมก็ เอาที่มันหาง่ายๆหน่อยนะครับ <laughs> ปูนี่คืออยากเอามาเหมือนกันแต่แถวนี้ไม่มีนะครับ ไม่รู้จะไปหาที่ไหนเนาะ เก็บของกันครับ <coughs> ก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม PAD Fishing นะครับเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของ PAD นะครับก็ ครั้งหน้าเอาใหม่เนาะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ถือว่าไม่ปราบนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย